มาดูการเมืองหน่อย อัตตะกี้ท่านผู้ชมคงคิดถึงชายคนนี้เขาไม่ปรากฏตัวมานานมากนะ
คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกค่ะ
ถ้าไม่ได้เป็นเพราะลูกป่วยแล้วต้องไปส่งข้าวนะไม่ปรากฏนะ
ล่าสุดคุณอุ๊งอิ๊งนะคะท่านนายกแพทองธารค่ะลงใน ไอ จี ส่วนตัว นี่ค่ะเขียนบรรยายด้วยนะคะบอกว่าลูกคนเล็กป่วยรีบมาหาถือข้าวเย็นมาส่งน่ารักที่สุดขอบคุณครับ
เออ อ๋อคุณอุ๊งอิ๊งคือลูกคนเล็ก
ตัวเองคือคุณ
ขนาดลูกคนเล็กเป็นนายกแล้วนะ
ก็เลยเอาข้าวมาส่ง
คุณตา มาเยี่ยมมาเยี่ยม คุณตา มาเยี่ยมมาเยี่ยม
นี่ แล้วนักข่าวก็ช่างจับประเด็น เมื่อวานนี้คุณพิธามา วาระวาระหนึ่ง นักข่าวอุตส่าห์จะถาม อ่านี่ท่านนายกแพทองธารป่วยนะ จะให้กำลังใจไหม
ค่ะ
ให้กำลังใจยังไงไหม คุณพิธาก็ ไปกว้างเลย
ก็เป็นกำลังใจให้นักการเมืองทุกคนที่พยายามทำงานเพื่อประชาชนทั้งคุณแพทองธารและคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนด้วย
อ่านี่ บางทีการเมืองก็ทำให้ไม่พูดตรงๆเหมือนกัน อ่ะเขาถามว่าให้กำลังใจคนป่วยไหม
ค่ะให้กำลังใจนักการเมืองทุกคนที่พยายามทำเพื่อประชาชนทั้งคุณแพทองธารและคุณณัฐพงษ์
แย่ แล้วก็ว่ากันต่อเมื่อวานนี้ที่เข้มข้นจริงๆเนี่ยเป็นประเด็นเรื่องนี้แหละ มีเสียงไหม เรื่องกรณีโพลของพรรคประชาชนออกมาตูน
ค่ะ
แล้วคุณคุณคุณพิธาอดีตหัวหน้าพรรคว่ายังไง
เออ
อ่าท่านผู้ชม อ่าตัวผมเองตอนที่เข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลคะแนนก็ไม่ได้เยอะนะ
ใช่ค่ะ
เหลือบางที สามเปอร์เซ็นต์ ก็เคยมีเหมือนกัน แล้วก็มีความเชื่อมั่นนะ ว่า อ่าคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเนี่ยผ่านแน่ๆมีไหม
เรื่องปัญญาวุฒิ
อ่า มีไหม
มีบอกด้วยค่ะว่าต้องย้อนกลับไปดูบอกเวลาคุณพิธาบอกเวลาดูโพลเนี่ยผมจะดูก่อนว่าใครเป็นคนทำแล้วถึงค่อย
นอตกรุงเทพโพงไง
เออแต่ว่าเมื่อวานพูดเป็นประโยคแรกๆเลยว่าเวลาดูผมจะดูว่าใครเป็นคนทำโพล
อ๋ออ้าว ไหน
เนี่ยจะไม่ค่อยดูตัวเลขจะดูใครทำแล้วค่อยเอามาวิเคราะห์
อ่านตูนอ่านเลยเพราะไม่มีเสียง
โอเคค่ะหลังจากวิเคราะห์เสร็จก็เชื่อว่าเดี๋ยวพรรคฝ่ายค้านก็จะนำมาปรับปรุง แล้วก็บอกด้วยค่ะว่าคือนักข่าวถามนะคะว่าพอเป็นแบบนี้แปลว่ามีช่องโหว่หรือเปล่าพรรคประชาชนต้องปรับตรงไหนไหม
อืม
คุณพิธาบอก ก็ต้องใช้เวลาและถ้าดูตามเนื้อผ้าและติดตามการทำงานของผู้นำฝ่ายค้านคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเขาก็ทำได้ตามมาตรฐานนะ
อืม อืม
เหมือนกับตอนที่เป็นพรรคก้าวไกลที่ผมเคยทำมา
อืม
เชื่อว่าจะสามารถทำงานและบริหารจัดการได้แต่ขณะเดียวกันก็เข้าใจว่ามีการโจมตีพรรคเยอะพอสมควรขอใช้โอกาสนี้ในฐานะที่เป็นอดีตเพื่อนร่วมงานมา
อืม
ห้าหก ปีเห็นว่าพรรคประชาชนก็มีความตั้งใจทำงานเพื่อคนไทย
อืม
ไม่ใช่เป็นพรรคประชาชนที่มีนามสกุลพม่า
อืม
ไม่ใช่พรรคประชาชน บี อาร์ เอ็น แน่นอน
อืม
ตั้งใจทำงานแก้ปัญหาให้คนไทย เพียงแต่บางปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยมันก็อาจจะต้องได้รับการจัดการเพื่อผลประโยชน์ของคนไทยอย่างเช่น ฝุ่น คอร์รัปชัน แรงงานต่างด้าวที่ไม่ขึ้นทะเบียนในระบบ ฉะนั้นที่มีการบอกว่าเป็นพรรคประชาชนพม่า หรือมีการพูดว่าพรรคภูมิใจกัมพูชา ถือ
เอาเนี่ยลูกหลงไปที่คุณอนุทินเหรอ
คือมันมีดราม่าเรื่องภูมิใจกัมพูชาด้วยค่ะ
ไอ้ที่คุณอนุทินไปกัมพูชา
อ่าแล้วก็ไปรับรองเรื่องซอฟต์พาวเวอร์อะค่ะ
หมายถึงวัฒนธรรมร่วม
วัฒนธรรมร่วมไทยกัมพูชา
อ่ะคุณอนุทินปฏิเสธไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละ แต่เนี้ยคุณพิธาพูดถึงค่ะ ว่าเนี่ยก็ไหนๆก็พูดถึงไปเลยนะ อีกพรรคหนึ่งที่ก็มีกระแสเรื่องนี้ก็คือพรรคภูมิใจกัมพูชา
อืม
แบบนี้ถือเป็นการใช้ชาตินิยมมาเป็นเครื่องมือในการทำลายล้างทางการเมือง
อืม
ขอวิงวอนไปถึงประชาชนว่าไม่ได้เป็นประโยชน์กับใครเลย ยกเว้นคนที่ต้องการจะโจมตีและต้องการเบี่ยงประเด็นสำคัญ
อืม
ขอให้แยกให้ออกว่าเป็นการโจมตีหรือ fake news หรือเป็นการพูดข้อเท็จจริง
แล้วก็พูดถึงประเด็นเรื่องเมื่อไหร่พรรคประชาชนถึงจะเปล่งประกาย
นี่เป็นคำถามจากนักข่าวค่ะ คุณพิธาบอกถามถูกคนแล้ว แล้วก็เล่าย้อน นิด้าโพลครั้งแรกของผมอ่ะ สามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สาม ปี
เพราะฉะนั้น
หากถามว่ามีเวลาเท่าไหร่ ผมก็มองว่ามีเวลาตัดสินใจก่อนประชาชนจะเข้าคูหา
เลือกตั้งนั่นเอง
จะต้องผ่าน และเชื่อว่าเป็นกระบวนการที่จะต้องผ่าน ทั้งอุณหภูมิการเมือง ความกดดันและความอดทน
อืม
เชื่อว่าหากผมผ่านไปได้ คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนก็จะผ่านไปได้เช่นกัน
เข้าใจว่ามีการโจมตีพรรคเยอะพอสมควรจะต้องใช้โอกาสนี้ในการที่ในฐานะที่เป็นอดีตเพื่อนร่วมงานกับเขามา ห้าหก ปีนะครับว่าเขาเป็นพรรคประชาชนที่มีความตั้งใจ
มาดูการเมืองหน่อยอัตตะกี้ท่านผู้ชมคงคิดถึงชายคนนี้เขาไม่ปรากฏตัวมานานมากนะ
คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกค่ะ
ถ้าไม่ได้เป็นเพราะลูกป่วยแล้วต้องไปส่งข้าวนะไม่ปรากฏนะ
ล่าสุดคุณอุ๊งอิ๊งนะคะท่านนายกแพทองธารค่ะ ลงใน ไอ จี ส่วนตัว นี่ค่ะ เขียนบรรยายด้วยนะคะ บอกว่าลูกคนเล็กป่วยรีบมาหาถือข้าวเย็นมาส่ง
เออ
น่ารักที่สุด ขอบคุณครับ
อ๋อคุณอุ๊งอิ๊งคือลูกคนเล็ก
ตัวเองคือคุณ
ขนาดลูกคนเล็กเป็นนายกแล้วนะ
ก็เลยเอาข้าวมาส่ง
เนี่ย แล้วนักข่าวก็ช่างจับประเด็นเมื่อวานนี้คุณพิธามา วาระวาระหนึ่ง นักข่าวอุตส่าห์จะถาม อ่านี่ท่านนายกแพทองธารป่วยนะ จะให้กำลังใจไหม
ค่ะ
ให้กำลังใจยังไงไหม คุณพิธาก็ ไปกว้างเลย
ก็เป็นกำลังใจให้นักการเมืองทุกคนที่พยายามทำงานเพื่อประชาชน ทั้งคุณแพทองธาร และคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนด้วย
อ่านี่ บางทีการเมืองก็ทำให้ไม่พูดตรงๆเหมือนกัน อ่ะเขาถามว่าใช้กำลังใจคนป่วยไหม
ค่ะ ให้กำลังใจนักการเมืองทุกคนที่พยายามทำเพื่อประชาชน ทั้งคุณแพทองธารและคุณณัฐพงษ์
แย่ แล้วก็ว่ากันต่อเมื่อวานนี้ที่เข้มข้นจริงๆเนี่ยเป็นประเด็นเรื่องนี้แหละ มีเสียงไหม เรื่องกรณีโพลของพรรคประชาชนออกมาตูน
ค่ะ
แล้วคุณคุณคุณพิธาอดีตหัวหน้าพรรคว่ายังไง
เออ
อ่าท่านผู้ชม อ่าตัวผมเองตอนที่เข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลคะแนนก็ไม่ได้เยอะนะ
ใช่ค่ะ
เหลือบางที สามเปอร์เซ็นต์ ก็เคยมีเหมือนกัน แล้วก็มีความเชื่อมั่นนะว่า อ่าคุณเท้งณัฐพงษ์อ่าเรืองปัญญาวุฒิเนี่ยผ่านแน่ๆมีไหม
เรื่องปัญญาวุฒิ
อ่า มีไหม
มีบอกด้วยค่ะว่าต้องย้อนกลับไปดูบอกเวลาคุณพิธาบอกเวลาดูโพลเนี่ยผมจะดูก่อนว่าใครเป็นคนทำแล้วถึงค่อย
นอตกรุงเทพโพงไง
เออแต่ว่าเมื่อวานพูดเป็นประโยคแรกๆเลย ว่าเวลาดูผมจะดูว่าใครเป็นคนทำโพล
อ๋ออ้าว ไหน
เนี่ยจะไม่ค่อยดูตัวเลขจะดูใครทำแล้วค่อยเอามาวิเคราะห์
อ่านตูนอ่านเลยเพราะไม่มีเสียง
โอเคค่ะหลังจากวิเคราะห์เสร็จก็เชื่อว่าเดี๋ยวพรรคฝ่ายค้านก็จะนำมาปรับปรุง แล้วก็บอกด้วยค่ะว่าคือนักข่าวถามนะคะว่าพอเป็นแบบนี้แปลว่ามีช่องโหว่หรือเปล่าพรรคประชาชนต้องปรับตรงไหนไหม
อืม
คุณพิธาบอก ก็ต้องใช้เวลาและถ้าดูตามเนื้อผ้าและติดตามการทำงานของผู้นำฝ่ายค้านคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเขาก็ทำได้ตามมาตรฐานนะเหมือนกับตอนที่เป็นพรรคก้าวไกลที่ผมเคยทำมา
อืม อืม อืม
เชื่อว่าจะสามารถทำงานและบริหารจัดการได้
อืม
แต่ขณะเดียวกันก็เข้าใจว่ามีการโจมตีพรรคเยอะพอสมควรขอใช้โอกาสนี้ในฐานะที่เป็นอดีตเพื่อนร่วมงานมา ห้าหก ปีเห็นว่าพรรคประชาชนก็มีความตั้งใจทำงานเพื่อคนไทย
อืม
ไม่ใช่เป็นพรรคประชาชนที่มีนามสกุลพม่า
อืม
ไม่ใช่พรรคประชาชน บี อาร์ เอ็น แน่นอน
อืม
ตั้งใจทำงานแก้ปัญหาให้คนไทยเพียงแต่บางปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยมันก็อาจจะต้องได้รับการจัดการเพื่อผลประโยชน์ของคนไทยอย่างเช่นฝุ่นคอร์รัปชันแรงงานต่างด้าวที่ไม่ขึ้นทะเบียนในระบบฉะนั้นที่มีการบอกว่าเป็นพรรคประชาชนพม่าหรือมีการพูดว่าพรรคภูมิใจกัมพูชาถือ
เอานี่ลูกหลงไปที่คุณอนุทินเหรอ
คือมันมีดราม่าเรื่องภูมิใจกัมพูชาด้วยค่ะ
ไอ้ที่คุณอนุทินไปกัมพูชา
อ่าแล้วก็ไปรับรองเรื่องซอฟต์พาวเวอร์อะค่ะ
หมายถึงวัฒนธรรมร่วม
วัฒนธรรมร่วมไทยกัมพูชา
อ่ะคุณอนุทินปฏิเสธไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละแต่เนี้ยคุณพิธาพูดถึงค่ะว่าเนี่ยก็ไหนๆก็พูดถึงไปเลยนะอีกพรรคหนึ่งที่ก็มีกระแสเรื่องนี้ก็คือพรรคภูมิใจกัมพูชา
อืม
แบบนี้ถือเป็นการใช้ชาตินิยมมาเป็นเครื่องมือในการทำลายล้างทางการเมือง
อืม
ขอวิงวอนไปถึงประชาชนว่าไม่ได้เป็นประโยชน์กับใครเลยยกเว้นคนที่ต้องการจะโจมตีและต้องการเบี่ยงประเด็นสำคัญ
อืม
ขอให้แยกให้ออกว่าเป็นการโจมตีหรือเฟกนิวส์หรือเป็นการพูดข้อเท็จจริง
แล้วก็พูดถึงประเด็นเรื่องเมื่อไหร่พรรคประชาชนถึงจะเปล่งประกาย
นี่เป็นคำถามจากนักข่าวค่ะ คุณพิธาบอกถามถูกคนแล้ว แล้วก็เล่าย้อน นิด้าโพลครั้งแรกของผมอ่ะ สามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สาม ปี
เพราะฉะนั้น
หากถามว่ามีเวลาเท่าไหร่ ผมก็มองว่ามีเวลาตัดสินใจก่อนประชาชนจะเข้าคูหา
เลือกตั้งนั่นเอง
จะต้องผ่าน และเชื่อว่าเป็นกระบวนการที่จะต้องผ่าน ทั้งอุณหภูมิการเมือง ความกดดันและความอดทน
อืม
เชื่อว่าหากผมผ่านไปได้ คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนก็จะผ่านไปได้เช่นกัน
เข้าใจว่ามีการโจมตีพรรคเยอะพอสมควรจะต้องใช้โอกาสนี้ในการที่ในฐานะที่เป็นอดีตเพื่อนร่วมงานกับเขามา ห้าหก ปีนะครับว่าเขาเป็นพรรคประชาชนที่มีความตั้งใจทำงานเพื่อคนไทย แต่เป็นการทำงานให้กับคนไทยแบบสากล ให้ทำงานให้กับคนไทยแบบที่เป็นประชาคมอาเซียน นะครับไม่ใช่เป็นพรรคประชาชนที่มีนามสกุล ไม่ใช่เป็นพรรคประชาชนพม่า ไม่ใช่เป็นพรรคประชาชน บี อาร์ เอ็น แน่นอนเขามีความตั้งใจดีที่จะ แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวไทยเพียงแต่ว่าบางปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเช่นเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เรื่อง online scam เรื่องการคอร์รัปชันจากแรงงานต่างด้าวที่ไม่มีการขึ้นระบบต้องได้รับการจัดการการที่มีมีกระบวนการที่จะพยายามบอกว่าเป็นพรรคประชาชนอย่างพรรคประชาชนนี้รวมถึงต้องให้เครดิตว่าพรรคภูมิใจกัมพูชาก็เกิดขึ้นเท่าที่ผมเห็นจากต่างประเทศอันนี้เนี่ยการที่มันใช้ ชาตินิยมมาเป็นเครื่องมือในการทำลายล้างทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นเกาะกูดไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจกัมพูชาไม่ว่าเป็นพรรคประชาชนพม่าเนี่ยต้องวิงวอนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนว่ามันไม่ได้เป็นประโยชน์กับใครเลยยกเว้นคนที่ต้องการที่จะโจมตีแล้วก็ต้องการที่จะเบี่ยงประเด็นสำคัญสำคัญที่เป็น priority ของรัฐบาลอย่างที่นี้เนี่ยมันต้องแยกให้ออกว่าเป็นการโจมตี fake news หรือว่าเป็นแค่การพูดธรรมดานะ ถามถูกคน โพลนิด้าครั้งแรกผม สามเปอร์เซ็นต์ ผมจบที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ภายในสามปี ขึ้นจากสามเป็นหกเป็นสิบเป็นยี่สิบเอ็ดเป็นสามสิบเป็นสี่สิบสองแล้วค่อยเป็นสี่สิบห้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามว่ามีเวลาเท่าไหร่ผมว่าก็ยังมีเวลาจนถึงก่อนที่ประชาชนจะตัดสินใจเข้าคูหานั่นแหละ แล้วก็ผมเชื่อว่ามันเป็นกระบวนการที่จะต้องผ่าน ผ่านทั้งอุณหภูมิการเมืองที่ร้อนแรงผ่าน pressure หรือความกดดันแล้วก็ความอดทนในการใช้เวลาถ้าผมผ่านมาได้ผมก็เชื่อว่าคุณเท้งก็ผ่านได้เช่นเดียวกัน
อ้าวนี่ท่านผู้ชมมีความเชื่อมั่น ไล่ไปทีละข้อ อันนี้จะคล้ายๆกับที่คุณเท้งกับคุณสราวุธใจจรายุทธใจหลักมาบอกนั่นแหละ
เลขาธิการ
ว่าพรรคก้าวไกลเมื่อตอนคุณพิธาขึ้นมาใหม่ๆโอ้โห คะแนนเนี่ยหายากมาก แต่ใช้เวลาแล้วไปพีคช่วงเลือกตั้งจนชนะการเลือกตั้งเป็นระดับหนึ่ง
คุณพิธาบอกตอนแรกผมเข้ามา สามเปอร์เซ็นต์ เอง
อ่ะข้อต่อมา คุณพิธาเมื่อวานนี้ นี่แกปรากฏตัวนานๆมานี่ถามกันจ้าละวันเลย
ค่ะ
ก็เป็นประเด็นเรื่องกรณี รัฐบาลเพื่อไทยเคยสัญญากับประชาชน เรื่องแก้รัฐธรรมนูญเรื่องนิรโทษกรรม คุณพิธาเมื่อวานนี้ตอบคำถามในประเด็นเรื่องร่างนิรโทษกรรม ที่ไม่ทันสมัยนี้และไปสมัยหน้า แล้วก็ชัดเจนจากเพื่อไทยและพรรครัฐบาลว่าไม่รวมคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
คุณพิธาก็บอกว่ากังวลถึงสัญญาที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชน กังวลถึงสัญญาที่เคยพูดต่อหน้าสื่อมวลชน
อืม
ว่าสิ่งแรกๆที่จะทำคือการแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
ซึ่งก็ต้องมีประชามติ แล้วก็การนิรโทษกรรมทางการเมือง แม้จะเห็นต่างและไม่เห็นต่าง แล้วก็ใช้คำนี้ค่ะว่าดูเหมือนมีการประวิงเวลา
อืม
มีการศึกษาแล้วศึกษาอีกโดยที่ไม่มีความจำเป็นอะไร สวก็เปลี่ยนชุดใหม่ มีประธานแล้ว
อืม
ยังเห็นไม่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ยังเป็นความไม่แน่นอนในทางการเมืองไทยต่อไป
อืม อืม
คำนึงถึงประชาชนที่โดนลิดรอนสิทธิ์เพียงเพราะเห็นต่างทางการเมือง
อืมอ่ะท่านผู้ชม
ก็กังวลถึงสัญญาที่เคยให้ไว้กับพี่น้องประชาชน กังวลถึง สัญญาที่เคยพูดต่อหน้าสื่อมวลชนทุกคนว่าสิ่งแรกๆที่ควรที่จะทำคือการแก้รัฐธรรมนูญซึ่งต้องมีการทำประชามติแล้วก็การนิรโทษกรรมทางการเมืองถึงแม้ว่าจะเห็นต่างไม่เห็นต่างอันเนี้ยมันก็เหมือนกับดูเหมือนกับว่ามีการประวิงเวลา มีการแบบศึกษาแล้วศึกษาอีกโดยที่มันไม่ได้มีความจำเป็นอะไรนะแล้วก็สวเปลี่ยนชุดใหม่ตอนนี้ก็เป็นประธานขึ้นมาใหม่ก็ยังดูเห็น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 ไม่ชัดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ยังเป็นความไม่แน่นอนในการเมืองไทยต่อไปแล้วก็คำนึงถึง ประชาชนที่โดนริดรอนสิทธิ์เพียงเพราะเห็นต่างทางการเมืองแต่แน่นอนว่าถ้าเกิดนักการเมืองก็ดีไม่ว่าจะเป็นสภาสูงหรือสภาล่างไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนพูดไว้อย่างทำอีกแบบนึงใช่ไหมครับแล้วก็ คนที่เป็นประธานก็อยู่พรรคเดียวกันปรากฏว่าโหวตออกมาก็ไม่ได้ตรงตามที่ที่ตัวเองเสนอยติที่ตัวเองเสนอมายังงดออกเสียงเองอะไรเงี้ยผมก็กังวลว่ามันมันมันคนก็จะรู้สึกได้ว่ามัน มันวนไปวนมาไม่มีไม่มีความชัดเจนขึ้นมาตรงนี้
อ่าประเด็นเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง อ่าแยกให้ชัดก่อน คือครั้นี้นานี้เนี่ยเราพูดถึงประเด็นเรื่องนิรโทษกรรม
ค่ะ
ซึ่งพรรคเพื่อไทยประกาศจุดยืนว่าไม่รวมคดีหนึ่งหนึ่งศูนย์และหนึ่งหนึ่งสอง
ใช่ค่ะ
อ่าคดีที่มีแรงจูงใจทางการเมืองอื่นซึ่งไม่ใช่คดีร้ายแรงไม่ได้ฆ่าคนตายไม่ได้คอร์รัปชัน อันนี้นิรโทษหมด
นิรโทษให้ ค่ะ
ตั้งแต่ปีสี่แปด
อืม
แต่ยกเว้นไม่นับรวมคดีหนึ่งหนึ่ง สอง ประกาศจุดยืนตั้งแต่นายกด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณภูมิธรรมใช่ไหม
ค่ะ
อ่าก็ปรากฏเมื่อวานนี้คุณภูมิธรรมก็ย้ำ อ่าในทำนองที่นักข่าวถามว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย
คือประกาศ
จะไม่เสียมวลชนเหรอ
คุณภูมิธรรมบอกไม่เสียก็เป็นจุดยืนของทุกพรรคการเมืองที่มาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ ฉะนั้นเมื่อร่วมกันบนพื้นฐานที่ไม่มีเงื่อนไขเรื่องนี้ก็ต้องยืนยัน
อืม คือคุณภูมิธรรมเนี่ยยกย้อนกลับไปตอนตั้งรัฐบาล หลังจากพรรคก้าวไกลตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ แล้วตอนนั้นพรรคเพื่อไทยเป็นขึ้นมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย การคุยกับทุกพรรคและประกาศแถลงทุกพรรค ทุกพรรคพูดเป็นเสียงเดียวกันก็คือไม่แตะต้องแก้ไขหนึ่งหนึ่งสอง
แล้วก็บอกว่าเป็นสาเหตุที่ทำไมถึงจับมือกับพรรคก้าวไกลไม่ได้
อ่าเป็นการแถลงเพราะฉะนั้นกรณีนิรโทษก็เช่นเดียวกัน คุณภูมิธรรมก็ระบุว่ามันเป็นจุดยืนของทุกพรรคที่มาร่วมจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้
ค่ะ
เมื่อร่วมกันบนพื้นฐานไม่มีเงื่อนไขนี้ก็ต้องยืนยันตรงนี้
มันไม่ใช่เรื่องเสียมวลชนไม่เสียมวลชนนะครับ มันเป็นจุดยืนที่พรรคได้ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ ถือว่าเป็นจุดยืนของพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ เมื่อเราร่วมกันมาบนพื้นฐานที่มีเงื่อนไขเรื่องนี้ ถ้าทุกคนจำได้ที่เราไป เชิญไปแต่ละพรรคเนี่ยทุกคนออกมาพูดเรื่องนี้หมด เพราะนั้นในเมื่อการจัดตั้งรัฐบาลมีเงื่อนไขนี้เป็นเงื่อนไข เราก็ต้องยืนยันตรงนี้แน่นอน
ท่านผู้ชม ขณะที่พรรคการเมืองฝ่ายค้านที่ดูจะดุดันณขณะนี้ ทำท่าว่าจะเป็นพรรคคุณลุงนะ
พลังประชารัฐค่ะ
พลังประชารัฐสังเกตไหม
สังเกต
วันก่อนก็แถลงเรื่องกรณีของ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กับเกาะกูด
ค่ะ
โดย เอาคณะมาแถลงเนี่ย
นี่มี
รู้สึกจะมีคุณธีรชัยภูนาถนรานุบาลด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ถูกไหม
มีค่ะ
อ่า
กลุ่มนักวิชาการของพรรคพลังประชารัฐอะค่ะ
แล้ว แล้วก็ยังมีประเด็นเกี่ยวอันนี้โฆษกพรรคเลย
ท่านโฆษกพลตำรวจโทปิยะตาวิชัยค่ะ แต่จริงๆอีกช็อตหนึ่งที่บรรดานักวิชาการของพรรคมานั่งอธิบายเลย
อ่า นั่น ยังไม่นับรวมประเด็นเรื่องดิไอคอนนะ
อืม
ที่มีการแถลงบอกตัวย่อต่างๆเนี่ยเพื่อไทยทั้งนั้นเลย
ค่ะ
เพื่อไทยล้วนๆเลย